เฉพาะท่ามึงลงก็ไม่ใช่แล้วมึงชวนเขาแลกหมัดต่อยมวย
ออส เห็นภาพลงยังไงโดนไหม
ครับสวัสดีครับ
โดนไหมออสโดนไหม
ยังครับยังครับยังยัง
ครับ
เดี๋ยวมึงโทรไปแบบนี้นะบอกว่า ผมโอเคแล้วตอนนี้คือเสี่ยเขาโกรธมากแต่ว่าเขาก็บอกว่าเขาจะให้ผมเลิกมวย แล้วก็ผมก็คงไม่ได้ชกมวยแล้วแหละอะไรประมาณเนี้ย
ครับ
พี่เชื่อตังค์ให้ผมได้ไหมแล้วเขาบอกว่าเออเดี๋ยวผมโอนให้ก็ได้เลยผมโอนไม่ได้นะพี่เพราะว่า
เดี๋ยวโบ๊ท พี่ขอคำได้ป่ะที่โบ๊ทบอกว่าให้เลิกมวยอ่ะ บอกให้ต่อได้ไหม อย่างนี้มันขอให้ต่อ ให้โอกาสต่อได้ไหม ถ้าโบ๊ทบอกว่า
เอาเรื่องนี้ให้จบก่อนพี่เอาเรื่องนี้ให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันตอนนี้เอาเรื่องนี้ให้จบก่อนว่าจับโจรให้ได้ก่อน
ถ้า ไม่ใช่คือถ้าโบ๊ทบอกว่าให้หยุดเลยเงี้ย มันโจรก็จะหนีถูกป่ะถ้าโบ๊ทบอกว่าเอ้ยขอโอกาสให้เด็กมาต่อยต่อ ก่อน มันจะจับโจรง่ายกว่า
ใช่ใช่มันเป็นเกม
ผมไม่ติดใจอะไรเพราะผมหาหลักฐานอะไรไม่ได้อย่างนี้ดีกว่า ผมหาหลักฐานอะไรไม่ได้ แล้วผมไม่ติดใจอะไรก็เลย
มันก็เป็นแค่เซียนแบบคาดเดากันไปอะไรประมาณเนี้ย
ช่วยโอนตังมาจะโอนอยากโอนตังให้ผมนะพี่ต้องเอาเงินสดมาให้ผมว่าเดี๋ยวมันจะมีหลักฐานเดี๋ยวเขาจะจับผมได้ว่า
ครับ
เอาไปเงินสดมา
เงินสดหรือวิธีไหนของมัน ติดไหมติดไหม
หลุด
ไม่ใช่ถ้าแบบ ที่โบ๊ทที่โอ๊ตตั้งมามัน
เราเขาไหวตัวทัน
ถ้ามันเป็นพี่พี่ก็ต้องหนี
ประตูปิดประตู
ครับเดี๋ยวขอโทษทีครับสายเข้า อ่ะต่อ
เอาใหม่เอาใหม่ลูก
ไม่มีใครมาใช่ไหมบิ๊ก
ไปนอนไปน้องไป
มีครับ ผมเอาให้ผู้กองดูแล้วครับ แล้วก็ที่อยู่เขาด้วยครับ ครับ
เบอร์7 missed call นั่นคือเบอร์ที่เขาโทรมาใช่ไหมที่ตอนแรกโทรมาใช่ไหมครับติ๊ก
เบอร์ลงท้ายด้วย999
ยา
บางยาเอาโทรศัพท์มาดูบางยาอันนี้อยู่
ที่เขามีโทรเข้ามาก่อนไหมมีโทรเข้ามาก่อนไหม
วันนี้ก็โทรใช่ไหม
วันนี้โทรมาตอนเช้าครับ
ตอนเช้ารอบเดียวตอนก่อนชกไม่มี
ไม่มีครับ
คุยว่าไงมั่งตอนที่โทรมา
เขาก็โอนตังมาให้แล้วก็สั่งให้ผมเล่น
เขาบอกเรากำชับเราอีกครั้งหนึ่ง
ลงท้ายด้วย99ไม่มีน่าจะลบออกใช่ไหม
ใช่เขาให้ลบออก
อ๋อลบออกไปแล้วครับเสี่ย
เขาบอกให้ลบออกแต่ว่าผมให้ผู้กองดูแล้วครับมีเบอร์แล้วครับ
ทำอย่างนี้
คนให้แล้ว
เองดูไว้
เขาบอกว่าชกเสร็จให้มึงโทรหาเขาใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วมึงก็ตามทำตามที่กูพูดโอเคป่ะ
ครับผม
เนียนๆเลยนะเนียนๆแบบเนียนๆเลยก็โทรไปคุยบอกว่าพี่เอาเป็นว่าผมก็ขอตังค์แล้วกันพรุ่งนี้พี่จะตังค์ให้ผมเมื่อไหร่ที่ไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็ทำเนียนๆไปว่ามึงก็ทำแบบมึงก็มึงซื้อยา
ครับ
เข้าใจความหมายป่ะมึงล่อซื้อเข้ามาเข้าใจความหมายไหม
เองต้องรู้ว่า
มึงอย่าปิดกูอย่างเดียวตอนนี้มึงทำให้มันสำเร็จ
ครับผม
ถ้ามึงทำสำเร็จแล้วมึงจะรอด
ครับ
โอเคป่ะ
ครับ
โอเคไหม
ครับผม
งั้นเดี๋ยวทุกคนเงียบๆแล้วเดี๋ยวถ่ายคลิปเป็นหลักฐานเอาไว้ตอน
ปิดลงปิดไลน์เลยเสียงของใคร
ปิดเสียง
ปิดเสียงให้หมดเลยครับ
ครับได้ครับ ได้ครับ
ครูปิดเสียงไลน์เดี๋ยวผมปิดไวไฟ
ได้ครับ
ครับสมมติจะอยู่ในสายด้วยไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผม
เดี๋ยวมีเสียง
เดี๋ยวผมเงียบๆก่อนเดี๋ยวมันเกิดหลุดอะไรออกไป
โอเคได้ครับผมได้ครับ
ปล่อยให้มันเปิด
ทุกคนปิดเสียงโทรศัพท์
ถ่ายคลิปเป็นหลักฐานเท่านั้นเอง
ได้ครับได้ครับ
เงียบเงียบแล้วเดี๋ยวเราถามมึงอยู่ไหนอ่ะต่อมึงเนี่ยมึงแล้วเราถามว่ามึงอยู่ไหนแล้วยังไงผมว่าผมกลับมาที่ห้องโรงแรมแล้วครับ
ครับ ครับ
อะไรอย่างเงี้ย
ต้องทำอยู่ไหนอะตรงเนี้ย
ผมก็เกือบตาย
อยู่
นี่อยู่นี่อยู่อยู่
ให้โทรเลย
เดี๋ยวให้ครับ
ครับผม
ผมเกือบตายแต่ว่าไม่มีหลักฐานอะไรผมก็บอกคำนี้ว่าผมไม่ล้มไม่ล้ม
ครับ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยตามนี้นะต่อพูดตามนี้นะ
ครับ
โอเคโอเค
พูดปกติเหมือนที่เรา
อย่าตกใจตั้งสติตั้งสติอย่าตกใจ
ได้ครับผม ครับผมครับ
เขาช่วยมึงได้แค่นี้
ถ้ามึงทำตามที่เขาบอกมึงรอด
ครับ
แค่นั้นเอง
โทรอะไรเงียบ
โทรตอนนี้
ปิดเสียงปิดเสียงทุกคน
พร้อมไหมเดี๋ยว
ทุกคนปิดเสียง
พร้อมไหมเราพร้อมที่จะคุยยังตั้งสติก่อน
ตั้งสติก่อนเอา
เอออ่ะให้เว้นนิดนึงเหมือนที่เราคุยกับเขาอะเวลาเขาโทรมาหรือเราโทรหาเขาเราคุยกับเขายังไงเอออย่างเงี้ย
อ่ะ
วิธีการอ่ะ
เดี๋ยวถ้าเป็นเสือนะ
อ่ะโทรศัพท์
ถ้าเป็นเสือนะ
พี่นัทอ่ะ
แล้วเป็นต้องเป็นเสืออยู่อ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราอัดไว้ไม่เป็นไรเราอัดไว้อยู่แล้วเดี๋ยวเขาค่อยส่งให้เขา
อ๋อโอเคป่ะ
ตั้งสติก่อน
ตั้งสติ
พร้อมไหมพร้อมไหม
ก็มีวิธีเดียวที่มึงจะรอด มึงก็
ต่อ
เพื่อตัวเอง
เอาเงียบเงียบทุกคนเงียบ
รูปเบอร์อยู่กับผู้กองนะครับผมเอารูปเบอร์นะ
อัดไว้ให้ผมด้วยนะเดี๋ยวผมจะได้ปิดเสียง
ไม่เบอร์เขาอยู่นู่นไง
เบอร์ไม่มี
เบอร์
อ้าวเหรอ
ลบไปแล้วครับ
ยังมีเสียงแต่มีโทรศัพท์ปิดเสียง
เราโทรแล้วเราลบออกเหรอ
ใช่ครับเขาให้ผมบอกครับ
เฮ้ยอะไรของมันวะ
เนี่ยยังเสียเขาให้มาโอ้โหมหาศาล
ไม่น่าจะได้
อนาคตก็หวังแล้ว มันก็ปากแข็งไม่มี
เนี่ยถ้าผม
เขาขู่
ไปเรียกมันมานะยังไม่รู้เรื่อง
เขาขู่เองทำไมเองไม่บอกหัวหน้าเองไม่บอกพี่เพชรไม่บอกทีมงานน่ะ
เขาบอกว่าถ้าเกิดผมบอกอะ
เอ้าใครจะมาทำเองไม่มีใครทำหรอก
มึง
ใช่เบอร์นี้อ่ะ
มึงโทรได้
ต่อ
เออใช่ไหมครับ
มึงอยู่กองเองกลัวโจรบ้าหรือเปล่า
เออ
กูเนี่ยคนปาก
นี่มึงไม่บอกเนี่ยมึงไม่บอกเขาว่า
เอาโทรเลยเงียบเงียบ
ทุกคนพร้อมนะครับ
โอเคเงียบแล้วครับ
โอเคครับ
0936
เฮ้ย083
83
649
9
6แล้วก็930
9 9
เดี๋ยวนั่นจะเข้ามาไหมเนี่ย
ผมพูดไง
มันออกไปแล้ว
มีใครเข้ามาไหม
ล็อกเลยล็อกก่อนเลย
ไม่ใช่ล็อกก็ยังไม่ปลอดภัยถ้าเกิดใครมาเคาะมาอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยว
บอกเขาเลยครับพี่เพชรจะเข้ามาเข้ามา
เฝ้าไว้ข้างหน้า อย่าให้ใครเข้ามา
เร็วทำไม
เฝ้าข้างวิ่งให้น้องเฝ้าหน้าคนหนึ่งก็ได้
ขอแป๊บนึงขอแป๊บนึงเดี๋ยวให้พี่เพชรถ้าพี่เพชรเข้ามาขอให้
มันคอยจะหลุดไอ้
อ๋อเดี๋ยวพี่เพชรเข้ามา
นั่น แล้วมันกินแล้วมัน
ปิดนะ
คอย
ล็อกนะพี่ล็อกพี่ยืนอยู่เนี่ยแหละพี่ไม่เปิดให้ใครนะ
แล้วแกไปห้องก่อนไม่มีเลย
เงียบเงียบเงียบ
ไม่เดี๋ยวมันเดินกลับมาดิ
ไม่เกี่ยวครับ
ผมจะพูดกับเขาไงครับ
ตั้งใจลูก เองโคตร
เออเอาลองไล่
ไปเองตั้งสติเองตั้งสติว่าเองจะคุยเขาไงคือทำงานสำเร็จแล้วอ่ะ
เสร็จแล้ว
เองจะคุยเขาไงอ่ะ
เอาตังค์เราแล้ว
เออ
พี่ต้องโอนเงินให้
อย่างนี้ฟังนะเองก็บอกว่าผมทำงานสำเร็จแล้วครับ ตอนนี้ผมอยู่คนเดียว ผมต้องการเงิน
เปิดทีวีหน่อยก็ได้ ให้มันดูเป็นธรรมชาติ
จะให้ผมตอนไหน
เปิดทีวีหน่อยเปิดทีวีหน่อย
เป็นธรรมชาติว่า
แล้วก็จ่ายตังค์ว่าคำแรกเขาพูดว่าผมทำงานเสร็จแล้วครับ แล้วเงินน่ะผมจะได้ยังไงนะตั้งสติดีคำนี้คำแรก
เขาคุยกับเองว่ายังไงล่ะ เองก็ต้องคุย
แล้วก็ ที่สมมติบอกว่า
ทวงสัญญา
อย่าให้เขาโอน ให้เขาเอาเงินสด เพราะว่าเดี๋ยวก็บอกว่าเดี๋ยวมีหลักฐานว่าเขาจับ
รีโมท
จับต้องเรา
ได้
จ้องเราอยู่อะไรเงี้ย
หัวหน้าผมจับได้เออมึงก็บอกไป
เงียบ
เห็นไหมรีโมท
เดี๋ยวเปิดทีวีก่อนเบา
แป๊บ เดี๋ยว
เดี๋ยวแป๊บนึงต่อ
ให้มันมีเสียงที่วงทีวีเออเหมือนว่าเออมันกลับมาแล้วพักผ่อน
ต่อมึงคิดได้ไงวะไอ้น้องเอ้ยหาโอกาสมึงแม่ง
คนที่ไหนวะจาง
สุดยอดแล้วน้อง
คนที่นั่นเหรอ
เขาเป็นคนขายควายอยู่นครนายกครับ
มัน
ผมไปค้นหาชื่อเขาตามที่เขาโอนเงินมาให้ผมอะครับ
อืม
ค้นดูใน
ไอ้ตัวนี้แค่นกต่อมึงเชื่อเถอะ
คนดู
แค่นกต่อ
ค้นดูใน
คนที่เล่นมวย500,000น่ะมันไม่ใช่คนอย่างนี้นะ
แล้วก็ขึ้นมาว่าเป็นคนขายควายสวยงาม
เออไม่ใช่นกต่อ
แล้วอยู่ๆก็โทรมาว่าอะไร
แล้วฟาร์มเขาตรงกับหน้าเขาที่มา
คนเดียวกันที่บอกให้เองทำ
เลี้ยงควายอยู่นครนายกอำเภออะไร
เซียนมวยมันรู้
ผมก็ไม่รู้
เซียนมวยมันรู้กันหมดเลย
แต่ผมเลี้ยงควายกูรู้จักหมด
มวยดูไม่แพ้ยังไม่ต้องไปต่อเป็นรอง
เซียนมวยมันพูดกันหมดเลยนะเว้ยว่าเองเล่นเองมาไม่ดี
ไอ้คนที่เนี่ยชื่อนครนายกเนี่ยชื่อผมเถอะนกต่อโธ่
ตัวจริงก็คนในวงการมวยนี่แหละ
ตัวจริงกับคนในวงการมวยมึง
คน
ใช่คนวงการมวยหมดเลย
ตัวจริง
กูรู้ว่าตัวจริงแต่คนที่เอาเงินให้เขาไปจ้างมึงเนี่ยคนวงการมวย
แต่คนที่ผมเจอหน้า
ไม่เราก็ต้องไปเราก็ต้องขยายไปจากไอ้ตัวนั้นไง
ใช่
ไก่
เชื่อไหมครับเชื่อผมไหม
เชื่อดิ
โถูก
คนเฮ้ยพี่จะบอกอะไรให้ฟัง มีคนส่งมาบอกพี่แต่เช้าแล้วว่าเขาเล่นเองล้มกัน
ไม่ติด
ข้อความยังมีอยู่เลย
อืม
พี่ยัง save เลยแต่พี่ไม่ได้บอกใคร
ครับ
อืม
ว่าเองเล่นล้มพี่ก็ยังไม่ไอ้เหี้ยมืออัดฉีดเป็นแสนมึงจะล้มได้ไงวะไม่มีทางรอดเลย
คือถ้าตรงเนี้ยถ้า
คุณออสเห็น
ผมรู้เองนะ
มันเล่นเหรอมันเล่น
คุยไปแล้ว
ไม่ใช่
ตอนเนี้ย
มีคนส่งข้อความมาผมคุยในกลุ่มเพื่อนว่า
ว่า
เนี่ยถ้าทีมงานรู้เนี่ยนะ
อืม
สามารถที่จะคุยแล้วก็ไอ้นี่ได้เลยเนี่ย มันจะไอ้นี่เลยเนี่ย
บอกล้มแต่เมื่อเช้า แต่บอกสองยกรอมันส่ง ชัดเจนไหมเนี่ย
อืม
เล่นหลานเนี่ยโม เห็นเช้าเราก็ไม่สนใจอะไร เห็นก็เลทมันก็แพงปกติผิดปกติ
โตคนนครนายกอ่ะมันแค่เอาเงินมา
คนในวงการมวย
คนวงการมวย เชื่อพี่กูนี่โจรมาก่อนมึงนะกูจะบอกให้ เออเนี่ยกูนี่โจรเขาแค่เอาคนนี้มานะแต่แบบผู้กองพูดอะใจเย็นเราต้องถือก่อนไม่เป็นไรไหนแม่มึงยังบอกจำหน้าไม่ได้อีกอะ
ผมจำหน้าเขาได้
รู้แต่ว่าเขาเอาเงินมาให้มึงในคนเนี้ยแค่นกต่อ
ไอ้เนี้ย
แต่คน ที่เขา
มันมีคนที่สั่งมันมาอีกทีนึ
แท้ เออ คนที่เอาเงินมาให้เนี่ย มันอยู่นี่แหละ อยู่วงกลมนี่แหละโธ่
ทำไงก็ได้ให้คนตังค์มึงได้ก่อน ใช่ไอ้ต่อมันไม่ยากหรอกไอ้ตัวนั้นน่ะ
คนจ้าง500,000
มันได้เห็นตัวนี้ให้ได้ก่อน
เล่นไปต่ำกว่า2 ล้าน3 ล้านเขาจ้างมา500,000
โอ้โหสู้ไม่ได้หรอก
เอาเงียบเงียบเงียบ
ถีบกระเด็นเลยเนาะสอง
เอายังไง
เจอมอนยันหลักไปทีเดียวเห็น
เอาตั้งสตินะเอาเงียบนะ
เขามาขู่ผม
ไม่ต้องคุยเรื่องนั้นแล้ว
ผมเนี่ยผมถ้าเกิดว่า ผมก็คงไม่ได้ชกมวยอีกแต่ผมพ่อแม่ผมก็ไม่มีแล้ว ผม
เอามึงกลัวเขาหรือกลัว
กลัวจะไม่ได้ชก
หรือกลัว
ผมกลัวจะไม่ได้ชกมวยอีกครับ ผมว่าถ้าเกิดผมไม่ได้ชกมวยอีก ผมก็ไม่รู้จะไปทำอะไรเมื่อก่อนผมก็เคยติดยาพ่อแม่ผมก็ไม่มี
ไม่เป็นไรโจร
ไม่ให้โอกาสผมอีกหรอกผมยอมรับทุกอย่างถ้าเกิดมีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นอีกผมจะบอกคนโตครับเขาขู่
มันไม่เหตุคงไม่มีเหตุการณ์แล้วล่ะ
ถ้าจับเขาได้แล้วเขาขู่ผมว่าถ้าเกิดว่าผมไปบอกใครเนี่ยเขาจะเอาปืนมายิงเขาจะมาฆ่าผมเขาขู่ผมอีก
มัน
ลูกพี่มึงก็อยู่นะอยู่อุทัยมึงยังถูกกลัวใคร
พี่คำนึงว่าสีเสื้ออะไรไอ้คนจ้างมึงโทษโทไอ้คนที่คิดจะจ้างมึงนะสีเสื้ออะไร
เออ
นี่มาจ้างมวยกูเนี่ยสอนมันนี้เขาจะกูจะบอกให้ด็อกเตอร์เนี่ยเออชอแค่เศษนะมึงมันจะคิดอย่างนั้นเลยต่อ
มึงขู่กลับไปยังได้เลยนะจริงๆนะ
โธ่ ไอ้คนแค่กูคิดเนี่ยกูก็ไม่กล้าแล้ว
เออต่อมึงอะไร
มีอะไรพูดมาความจริง อย่าไปพูดอย่างนั้น เชื่อพี่
นี่มึงแค่
เออ
มึงแค่บอกลูกพี่มึงนะไอ้คนที่ขู่มึงเนี่ยนะแม่ง
มึงก็ไม่มีที่อยู่แล้วประเทศไทยนี่
บอกอะไรมึงบอกเนี่ยมึงบอกผู้กองเนี่ย
มีอะไรพูดตอนเนี้ยตั้งสติให้ดีพูดอะไรพูดออกมาให้จริงจัง อย่าไปพูดคำว่าเขาปืนมากูแค่มึงใช้ซีเสื้อเนี่ยบางทีทอใช้เศษเนี่ยผมถามนักเรียนที่ไหนมันจะกล้าวะจริงไหมออสจริงไหมเนี่ยอย่างผมเนี่ย
เขารู้ป่ะเจ้าของสีเสื้อมึงใคร
รูด
เออ
หมด